สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับมื้อนี้กบอ้วนสิมาก้อยหมูกินวันหยุดนะครับมื้อนี้ขอให้เห็นหน้านะครับกินแน่นะครับ นะครับวันหยุดสุดสัปดาห์นะครับเดี๋ยวครับนะครับก็สิมาก้อยหมูกินกันนะครับก้อยหมูนะครับ นะครับใส่เคียงในนะครับคำเตือนขอให้ได้สุกก่อนนะครับนี่กบอ้วนก็เพื่อ เพื่อนนั่นยังกับพาไฟแล้วนะครับเนี่ยครับพาไฟมาแล้วนะครับวันนี้ก็สิก้อยนะครับเรียบสดๆเลยนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเรียบสดๆเลยนะครับเฮ็ดกินกันวันหยุดนะครับ มีอย่างหลายนะครับก็ มีหอมนะครับเนี่ยครับหอมกับสามอย่างนะครับ หอมกับ อันนี้นะครับผมวันกะทิมาอันดับแรกกะทิใส่ พริกป่นนะครับ นี่ครับพริกป่นขวสดๆเลยนะครับเนี่ยครับไม่ต้องใส่หลายนะครับใส่เมืองน้อยหนึ่งก่อนนะครับมันเผ็ดนะครับ นะครับ นี่นะครับสูตรเด็ดของวันนะครับแล้วก็ข้าวคั่วนะครับหอมหอมตำไหมนะครับเนี่ยข้าวครกเลยนะครับ นะครับ นะครับมันอาจจะบ่แหลกนะครับ ว่ากบอ้วนกินเองนะครับ ครับ อันนี้ก็หอมใส่เลยนะครับ หอมที่เราหั่นไว้แล้วครับ นะครับใส่หน่อยหนึ่งก่อนนะครับจะเผาใส่เบิดนะครับ แล้วก็ใส่ ผงชูรสนะครับแต่งนัวนะครับ นะครับ ใส่ไปเลยครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะครับ น้ำปลาสักนิดครับน้ำปลาจะเผาใส่หลายนะครับโอ้น้ำปลาก็ไม่สดๆเลยครับไม่แก่เลยครับ ครับใส่นิดหน่อยก่อนนะครับเพื่อเลือดมันเค็มนะครับ นี่นะครับ นะครับคนแบบนี้เขาก็ คนเลยนะครับเนี่ยครับคนมันเข้ากันนะครับนะครับ นะครับคนมันเข้ากันนะครับ เกินก้อยนะครับก้อยของนาวนะครับก้อยมะนาวนะครับ นะครับวันนี้ผมว่าเดี๋ยวเอามะนาวใส่เลยนะครับวันนี้ครับกินน้ำกันครับวันหยุดครับ วันหยุดนะครับกับมีผักไม่แตงอย่างนะครับเนี่ยครับ นะครับ เดี๋ยวน้ำใส่เลยนะครับ อันนี้เรียกนะ อันนี้นะครับเรียกเดี๋ยวแปลงไว้นะครับเนี่ยครับ นะครับ แปลงไว้นะครับเนี่ยสดๆเลยนะครับเนี่ยครับนะครับ เทลงเลยนะครับนะครับ เอินลาบเลียดครับโอ้เลียดเลียดแทบบ่ครับผู้แดงมาได้บ่ครับ นะครับ เดี๋ยวเอานี่เลยนะครับเนี่ยครับกินเฮ็ดเองกินเองนะครับ เป็นยังไงนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคนเลยนะครับ นะครับ ก้อยหมูนะครับเนี่ยก้อยหมูนะครับก้อยหมูมะนาวนะครับ นะครับ โอ้โหนะครับนะครับ นะครับมันเข้ากันนะครับบีบเลยนะครับ มันเลยนะครับนะครับ นะครับ นี่วางนี่กันนะครับนะครับนี่ก็นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ผมว่าก็ซิมมึงได้นะครับนะครับแต่ว่าซิมมึงนะครับ สุดยอดเลยครับ ครับเอาน้ำใส่อีกหน่อยนะครับ บอกได้ว่าสุดยอดครับ ครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับตัวพอดีนะครับเนี่ยเขาหอมห้วยเลยนะครับเนี่ยครับห้วยหลังนะครับนะครับห้วยอีกนะครับ นะครับเราก็เอาซ่อนนะคนนะครับ ตัวเสร็จแล้วนะครับเนี่ยครับตอนคนเสื้อแหละครับ นะครับ แซ่บแล้วนะครับนะครับ ตอนนี้ก็ สำเร็จแล้วนะครับวันนี้จะไปเป็นคลิปตอนคลิปกินนะครับวันนี้ครับ นี่นะครับ ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วนะครับผมว่างเลยจัดเลี้ยงเสจานนะครับสวยงามแล้วก็สิไปนั่งกินนะครับ นะครับแซ่บแล้วครับชิมเลยนะครับนะครับ เอาครับ ตอนนี้ไปกินกันเลยนะครับ สวัสดีครับ